คนเก่งแล้วคนสวย พี่น้อง
มีไหม
พี่น้อง ลมบือบือ คือแข็งพี่น้อง ตำเข้าไปบึ้ง อืม
หนูจะล็อกประตูไว้ให้นอนข้างนอกเลย
พี่น้อง ไปล็อกเลยไปล็อกตอนนี้เลย
หนูจะให้นอนข้างนอก
อืมไปล็อกเลยไปล็อกเลย อืม
หนูรถจะ
เอาห้อง ไม่เห็นว่าไม่น้ำตาลเลยพี่น้อง เดี๋ยวบ้านๆใส่กับปูบ้านๆ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่เข้าไปพี่น้อง น้ำปลาร้านี่ล้นแล้วดิ ลึกน้ำมันล่ะ น้ำปลาร้า ใส่เข้าไป ดูกล่องวิธีพี่น้อง
พี่ดินก็เต็มตาหมดเลย
อืมคงเขาใส่ไปเลยพี่น้อง เอาเรียบร้อยพี่น้อง อืม อืมอืม ตำแซ่บๆมากินกับมะเขือเอา อืม
เดี๋ยวก็เสร็จไม่มีน้ำให้กินหรอก
ไปเอาน้ำให้น้าหน่อยไป
ไม่ได้
ไปเดี๋ยวคนคนเก่ง
ไม่ได้ ไม่ได้
มากินกับน้าไหม
ไม่ได้ยันสิ
นะออมแอมต้องไปเอาน้ำมาให้น้าเร็ว คนเก่งแล้วคนสวย พี่น้อง
ไม่มีไหม
ไปแล้วคนสวย อืม
นี่ก็ไม่จะไม่ได้
อืมน้อง อืม ง่ายๆเหมือนบ้านเนาะพี่น้อง หยอกร้านกิน แกล้งแกล้ง ขออนุญาตใส่มือพี่น้องเอ้ย